สวัสดีครับผม พบกับสายล่าคือเก่าพี่น้องยามแลงครับผมวันนี้ก็ พาพี่น้องมาหา ต่อนกครับผม กำลังสีเฮาเลยพี่น้องเอ้ยถึงฤดูกาลครับผม ต่อกำลังเขาดีครับผมวันนี้ ทำเลก็จะเป็นสระครับผม วันนี้ต่อเป็นทำเลขอบเป็นขอบสระครับพี่น้อง ผู้ใดบ่มีหมายก็ลองไปหา ต่อนำขอบสระดูครับผม วันนี้ก็รอลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิเข้าหรือบ่เข้าครับพี่น้อง ระยะก็ประมาณสามสิบเมตรครับผมนี่ ก็เซ็ตกล้องไว้สามสิบครับผม ตอนเช้าได้ยินเสียงมันฮ้องอยู่ครับผม มาได้นี่ก็ เลิกงานมาได้ก็เลยขอ มาจัดสักหน่อยครับผม แต่กี้นี่ฝนตกครับพี่น้อง ตอนนี้หยุดแล้วครับผม เอาลำโพงไปวางไว้ทางล่างครับใกล้ๆต้นไม้เลยครับพี่น้อง ได้ยินเสียงร้องอยู่ใกล้ๆนี่ครับผมแต่บ่รู้สิมาหรือเปล่าครับผม ทำเลดีครับผมมื้อนี้ ไปต่อนำป่าอ้อยแล้ว หญ้ามันยาวแล้วครับพี่น้อง หญ้ามันสูงแล้วครับผมก็เลย มองบ่ค่อยเห็นครับผมเวลามันมาครับ คันว่ามันบ่ร้องนี่บ่เห็นโตมันครับพี่น้อง จั่งซี้นี่ครับทำเลดีครับผมเพราะว่ามันเป็นที่โล่งครับ มันมาหม้องใดเราก็เห็นหมดครับพี่น้อง พยายามต่อพื้นที่โล่งๆครับผมเพราะว่า เราสิเห็นมันก่อนครับผม นกนี่ตอนกลางคืนมัน บ่ค่อยหนีครับพี่น้องแต่ว่าตอนตอนกลางวันนี่ตามันดีครับผม นี่ก็ใช้เป็น ผ้าลายพรางครับผมสั่งเป็นชุดมาครับผมบ่ได้ใช้ครับ เอามาเฮ็ด กำบังครับพี่น้อง ก็พอใช้ได้การได้อยู่ครับผม มีเสียงมาทางนี้ครับพี่น้องโอเคครับผม มาแล้วครับผมมาแล้ว สองตัวพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยพี่น้อง แต้มที่สองครับ มาทีเดียวสองตัวเลยพี่น้อง ไม่รู้สิมีมาอีกหรือเปล่าครับผม แต่ว่าตอนนี้ บักสลายมาแล้วครับ บักห่านี่ บักห่านี่มาแล้วครับพี่น้อง มาสองครับผมได้สองเลยพี่น้อง สิได้สามเนาะได้สามจากตัวหนึ่งครับผมนี่ปาดคอมันนี่พี่น้อง อืม เงียบกริบเลยครับ เดี๋ยวลองไปเบิ่งครับพี่น้อง สองแต้มครับผม เจได้จักแต้มพี่น้อง ยิงไปสองทีครับผม สิมันบ่มาครับ ห้านี่ แต้มแรกครับผม แต้มที่สองข้างบนนี่ครับพี่น้อง น่าสิถูกครับผมแต่ว่ามันมันวิ่งจูดมาทางนี้ครับพี่น้อง นี่ครับผมเล็งมาทางบนนี่ครับผม แล้วมันวิ่งมาทางนี้ครับ บ่มั่นใจครับผมตัวที่สองครับ แต้มแรกก็มั่นใจอยู่ครับพี่น้อง ไว้ยิงถือครับผม เล่นมามองนี่ครับพี่น้อง ฮะและหยุด ครับ มาค่านี่เจอครับพี่น้อง <laughs> ก็ว่าแล้วครับผมเก่งมากๆครับผม สองแต้มครับพี่น้อง ครับผมวิ่งมาทางนี้ครับปุ๊ดครับผมมาจอดอยู่นี่ครับผม มั่นใจว่ายิ่งเถิกอยู่ครับพี่น้อง บักห่านี่แค่เอาครับผม หยุดเลย <laughs> บักคลึงครับผมบักห่านี่ โอเคครับผมพี่น้อง สองแต้มครับผมวันนี้มันๆครับผมย่ำมือแรงครับผมพอได้จวดครับผม ไปกลับบ้าน ไปแล้ว ทำเละดีๆครับผมวันนี้ สองแต้มครับมันๆครับพี่น้องโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้สาระเนี่ยผมเป็นกำลังใจครับผม ให้อยู่กินคือเก่าครับพี่น้อง หมายำเล่นครับผมสองแต้มครับ วันนี้ก็ ไปก่อนแล้วครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับพี่น้องโอ้โหฝนกำลังมาครับผมนี่ ฝนกำลังซอยเลยครับ โอ้ครับดูน้ำในสระนะพี่น้อง กำลังซอยครับผม บักเสือลาย ไปกลับบ้านครับผม